สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ ก็ Mitsubishi Pajero นะครับ เครื่อง 4D56 นะครับที่ ได้เสนอไปตอนก่อนล้างนะครับตอนนี้ก็มาชมหลังจากที่ล้างแล้วนะครับ ตัวนี้ ได้ทำการล้าง ด้วยน้ำยานะครับ สภาพภายในของท่อร่วมไอดีนะครับ สภาพด้านในนะครับจะสะอาดใสนะครับ เป็นมันวาล์วนะครับตัวนี้ ด้านพอร์ตทางเข้า ข้าง ฝาสูบนะครับ ทำการล้างให้นะครับ ให้สะอาดนะครับก่อนที่จะประกอบ ตัวนี้จะเป็น ทางเข้าอีกด้านหนึ่งจะอยู่บนฝาข้อวาล์วนะครับ จะมี8ช่องเหมือนกับ อีซูซุหรือโตต้านะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับอีก4ด้านข้างอีก4ตัวนี้ก็ รอ ปรับตั้งวาล์วนะครับแล้วก็เปลี่ยน ชุดอะไหล่นะครับ มีซีลแป๊บนะครับ ซีลแป๊บนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็ซีลบนหัวฉีดนะครับ ยางฝาวาล์วตัวเล็ก4ตัวนะครับ แล้วก็ยางฝาวาล์วตัวใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นก็ร่วมไม่ดีนะครับ แล้วเรามาดูสภาพของ EGR นะครับที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับที่ล้างแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็นตัววาล์ว เปิดปิดนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อหรือเรือนลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็ ฝาครอบวาล์วนะครับตัวนี้สภาพข้างในเกอะนะครับ ทำการล้างก่อนที่ทำการประกอบซีลต่างๆนะครับ ครับตัวนี้ก็ครั้งหน้าก็เสนอให้ลูกค้าเป็นทำการ flushing ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว flushing ใหม่ก็เปลี่ยนกรองเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ ก็ฝากผู้สนใจนะครับติดต่อที่ 0803379950 นะครับ 0803379950 นะครับหรือติดตามได้ที่เพจนะครับ ล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ หรือที่ช่อง YouTube ก็มีนะครับเราได้วางลิงก์ไว้ด้านบนของ Facebook แล้วนะครับ ครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ